เอาละครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจคลิปฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับรวมถึงรายงานผลฟุตบอลรอบโลกทุกๆท่านนะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่สองธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับโดยเมื่อคืนนั้นมีฟุตบอลนะครับแข่งอยู่ทั้งหมดสี่ลีกนะครับที่น่าสนใจเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าแต่ละทีมเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วก็ ตารางคะแนนล่าสุดนะครับของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดที่ห้านะครับจะมีใครตกรอบและผ่านเข้ารอบเดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนลีกกันก่อนเลยครับกวางโจว เอฟ ซี ครับเสมอกับชูวอนบูวิงนะครับ หนึ่งหนึ่ง โยโกฮาม่ามารินอสเอาชนะทางด้านของชุนบักมอเตอร์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งโดยนัดนี้นะครับธีราทรบุญมาทันนั้นทำไปหนึ่งประตูนะครับ คู่ยะโฮดารุทักซิมนะครับกับวิสเซลโกเบนะครับคู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับแล้วก็เชียงไฮ้ เอ็น ไอ พี จี ครับพ่ายให้กับทางด้านซิดนีย์ เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อสี่ ผลฟุตบอลเจลีกนะครับเมื่อคืนมีแข่งอยู่หนึ่งคู่ครับเวกัสเซนไดพ่ายกับทางด้านคาชิวะเรโซไปศูนย์ประตูต่อสอง ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่เพิ่งแข่งกันจบไปเมื่อสักพัก สักครู่หนึ่งที่ผ่านมานะครับชัคตาร์โดเนตเอาชนะเรอัลมาดริดไปสองประตูต่อศูนย์โลโคโมทีฟมอสโกพ่ายกับเรดบูลซาบวกไปหนึ่งประตูต่อสามโอลิมปิกมาร์เซย์ครับเอาชนะโอลิมเปียกอสสองประตูต่อหนึ่งลิเวอร์พูลครับเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี ปอร์โตเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป ศูนย์ศูนย์ มิเชลกัมบักครับพ่ายกับอินเตอร์มิลานไปสองประตูต่อสามแอตเลติโกมาดริดครับเสมอกับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งหนึ่ง และอตาลันตาครับเสมอกับทางด้านมิเทลแลนด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในกลุ่ม A นะครับอันดับหนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับห้านัดมีสิบสามแต้มตามมาด้วยอันดับสองแอตเลติโกมาดริดครับห้านัดหกแต้มและอันดับสามเรดบูลซาบวกครับห้านัดสี่แต้มและอันดับที่สี่โลโคโมทีฟมอสโกครับห้านัดมีสามแต้มโดยทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับอ่าแล้วก็เรดบูลซาบวกนะครับแล้วโลโคโมทีฟมอสโกนะครับ มีโอกาสเข้ารอบเป็นอันดับสอง ทั้งสามทีมนะครับแต่ทางด้านของโลโคโมทีฟมอสโกนั้นต้องลุ้นให้แอตมาดริดแพ้ลุ้นให้เรดบูลซาบวกแพ้นะครับแล้วตัวเองก็ต้องยิงทะลุเกินสามลูกนะครับซึ่งเป็นโอกาสได้น้อยมากนะครับที่เขาจะผ่านเข้ารอบนะครับ ก็ต้องมาลุ้นในนัดสุดท้ายนัดที่หกนะครับว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริดหรือเรดบูลซาบวกนะครับที่จะผ่านเข้ารอบนะครับซึ่งถ้านัดหน้าแอตเลติโกมาดริดนั้นเสมอนะครับ หรือ เสมอยังไงก็ได้ครับ ที่ตัวเองไม่โดนยิงนะครับ ยังไงก็ผ่านเข้ารอบนะครับซึ่งเรดบูลซาบวกนั้นต้องยิงนะครับ ให้ชนะสถานเดียวนะครับแล้วก็ต้องยิงให้เกินห้าลูกเลยนะครับ ถึงมีโอกาสผ่านเข้ารอบนะครับ หรืออาจจะไม่เกินก็ได้ครับ อาจจะยิงถึงสักสามลูกนะครับ ถึงจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบเป็นอันดับสองครับ ต้องมาลุ้นนัดสุดท้ายนะครับสำหรับกลุ่ม A นะครับ ในฝั่งของกลุ่ม B กันบ้างครับ อันดับหนึ่งเป็นกัตบักนะครับ ห้านัดมีแปดแต้ม อันดับสองชัตเตอร์โดเนตห้านัดมีเจ็ดแต้ม อันดับสามเรอัลมาดริดครับห้านัดมีเจ็ดแต้ม และอันดับที่สี่นั้นอินเตอร์มิลานห้านัด มีห้าแต้มนะครับ กลุ่มนี้นะครับยังต้องลุ้นนัดสุดท้ายกันต่อไปนะครับ ซึ่งนัดหน้านั้นนะครับกัตบักนะครับจะไปพบกับทางด้านของ เอผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องขอประทานอภัยนะครับ เมื่อกี้ลืมดูนะครับ ก็ถ้ากัตบักชนะได้นะครับ เขาจะการันตีเข้ารอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อินเตอร์นั้นก็คือต้องชนะสถานเดียวนะครับ แล้วก็ชนะมีประตูด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าอินเตอร์ชนะครับ เขาจะมีทั้งหมด แปด แต้มนะครับ ก็จะได้ลุ้นอันดับสองครับ ซึ่งต้องลุ้นให้ชัตเตอร์แพ้กับเรอัลมาดริดแพ้นะครับ ซึ่งโอ้โหเป็นโอกาสที่ยากมากนะครับ ต้องมาลุ้นกันนะครับ ในนัดสุดท้ายนะครับสำหรับกลุ่ม B นะครับ มาฟังของกลุ่ม C กันบ้างครับ อันดับหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามมาด้วย อันดับที่สองครับที่ตามเข้ารอบแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปก็คือทางด้านของ เอฟ ซี ปอร์โต้ครับ ห้านัดมีสิบแต้ม อันดับสามครับกับอันดับสี่ครับโอลิมเปียกอสและโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับ อันดับสามกับอันดับสี่ต้องลุ้นนัดสุดท้ายนะครับ เพื่อจะแย่งกันที่สามเพื่อจะไปเตะฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับ มีสามคะแนนเท่ากันนะครับ กลุ่มนี้นะครับเป็นอันดับหนึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้ารอบครับ แล้วก็ ทางด้านของ เอฟ ซี ปอร์โต้อันดับที่สองนะครับที่ตามเข้ารอบไปนะครับ ในฝั่งของกลุ่ม D กันบ้างครับ อันดับหนึ่งเป็นลิเวอร์พูลครับการันตีเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ ส่วนอันดับสองอันดับสามต้องลุ้นแย่งกันนะครับในนัดสุดท้ายนะครับเพราะนัดสุดท้ายอาตาลันตาจะพบกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ ส่วนนัดสุดท้ายลิเวอร์พูลจะพบกับมิเทลแลนด์นะครับ ซึ่ง ดูแล้วนะครับอาตาลันตามีภาษีที่จะเข้ารอบดีกว่านะครับ แต่ต้องมาตามลุ้นในนัดที่หกนะครับ ว่าจะเป็นอาตาลันตาหรืออาแจกอัมสเตอร์ดัมนั้นนะครับ ซึ่ง อาตาลันตาขอแค่เสมออาแจกในนัดสุดท้ายครับ ก็จะผ่านเข้ารอบเลยนะครับ ส่วนมิเทลแลนด์นั้นตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคมาดูในฝั่งของผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างครับ คาร์ดิฟเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ไป สามศูนย์ คิว พี อาร์ พ่ายกับทางด้านบริสตอลไป หนึ่งประตูต่อสอง ดาร์บี้ครับเสมอโคเวนทรีไป หนึ่งหนึ่ง บอร์นมัธครับพ่ายกับทางด้านไบรตันไป สองประตูต่อสาม เบอร์มิงแฮมครับพ่ายกับทางด้านบาร์ลี่ไป หนึ่งประตูต่อสอง และรอตเธอร์แฮมครับพ่ายกับทางด้านแบรนท์ฟอร์ดไป ศูนย์ประตูต่อสองครับ สำหรับโปรแกรมนะครับที่จะแข่งขันกันในค่ำคืนวันที่สองธันวาคมนะครับก็จะมีฟุตบอลนะครับโตต้าไทยลีกนะครับโดยมีบิ๊กแมตช์เลยนะครับสำหรับคู่นี้ครับแข่งเวลาหกโมงเย็นนะครับการท่าเรือ เอ เอฟ ซี จะพบกับทางด้านของ เอส ซี จี เมืองทองนะครับคู่นี้น่าติดตามและน่าสนใจนะครับทางด้านของ อ่า ชื่ออะไรนะ <laughs> ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ นักเตะที่เพิ่งย้ายไปอยู่การท่าเรือนะครับมีอยู่ สองสาม คนนะครับ ไหนจะเป็นอดิศักดิ์นะครับ ไกรสอนนะครับ แล้วก็อดิศรพรหมรัตน์เซนเตอร์นะครับ แล้วก็ มีทางด้านของเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสนะครับนะฮะจะได้มาเจอกับทีมเก่านะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคู่นี้ จะลุกเป็นไฟกันยังไงนะครับ แล้วก็จะมีวันนี้มีฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ห้านะครับของกลุ่ม ถัดมานะครับ โดยคู่แรกแข่งเวลาเที่ยงคืนห้าสิบห้าครับคาสโนดาพบกับแลนด์นะครับอิสตันบูลบริชิกพบกับไลซิกนะครับแล้วก็คู่ที่เหลือแข่งเวลาตีสามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบเปเชนะฮะโหคู่นี้น่าติดตามนะครับซึ่งนัดแรกนั้นแมนยูเอาชนะเปเชมาได้นะครับนะฮะต้องมาตามลุ้นกันนะครับว่า แมนยูจะกลับมาตบในบ้าน ได้อีกครั้งหรือว่าจะเป็นเปเชมาตบแมนยูนะครับ อ่ายูเวนตุสพบกับเดนโมเคียฟครับเฟเรวารอสพบกับบาร์เซโลนาฮะเซบีย่าพบกับเชลซีคาบูสพบกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับพบกับลาซิโอนะฮะโอ้โหน่าติดตามกันหลายคู่เลยครับโอ้โหฟุตบอลในวันนี้ แล้วก็จะมีแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคู่แรกแข่งเวลาตีสองมิดเดิลสโบพบสวอนซีนะครับแล้วก็คู่ที่เหลือแข่งเวลาตีสองสี่สิบห้าแบ็กเบิร์นพบมิลวอลวิคอมพบสโต๊กฮะเชฟฟิลด์เวนเดย์พบเรดดิ้งนอตติงแฮมฟอเรสต์พบวอตฟอร์ดและลูตันจะพบกับนอริชนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่หนึ่งธันวาคมรวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลประจำวันที่สองธันวาคมให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะคะยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ